สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกายี่ห้อ Lamy นะครับ Lamy ตัวนี้เป็น Lamy รุ่น All Star นะครับเป็น Black FP นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าลักษณะปากกาเป็นยังไง เออ นี่ปากกาเป็นมีนะ แล้วข้อดีของ Lamy คืออะไร ผมจะให้ดูเรื่องก่อนนี่ข้อแรกเปิดเรื่องข้อแรกก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องปากกาไส้ปากกากันเฮ้ยนี่แหละ ข้อดีของปากกา Lamy คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กรัมครับ เบามากๆเลยครับ เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นนะเออทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมเทียบกับปากกา พี่ปาร์เกอร์แล้วกัน นี่ ยี่สิบห้า นะ แต่ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เอง โอ้โห ถือว่าเบามาก ตัวนี้เป็นรุ่นเกือบรุ่นท็อปนะ เป็นปากกา sonnnet นะครับ อ่ะ เราเอาออกไปละ ไม่เป็นไร เรามาพูดถึงว่า เฮ้ย มันเปลี่ยนหมึกตรงนี้เปลี่ยนยังไง Lamy นะ คือเวลาทำโลโก้ก็สวยงามมากเลย ผมบอกไว้ก่อนนี่นะครับ หัวตัวนี้เป็นหัวอะไร เรามาดูที่ตรงนี้ นี่ เวลาที่มันดำนะ ตัวนี้สีดำด้วยนะ จะต่างกับตัวอื่นนะ เมื่อกี้ที่เรารีวิวจะเป็นตัวนึงจะเป็นสีน้ำเงิน หัวจะเป็นสีเงินนะ แต่ว่าถ้าเป็นดำ black นะ ก็คือจะเป็น black แล้วมาดูที่หัวกันหัวเป็นอะไร อ่ะ วันนี้เป็นหัว F นะ เห็นไหมดูง่ายกว่าเยอะเลย แล้วตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะ ตัวนี้เป็นข้อป้องไว้สำหรับกรณีว่าเป็นป้องเครื่องป้องกันไว้ แต่เวลาใช้จริงต้องถอดตัวนี้ออกนะ นี่คือหมึก อ่า นี่คือหน้าตาหมึกจริงๆ แล้วเวลาซื้อหมึกต้องซื้ออะไร อ่ะ เราต้องซื้อหมึก Lamy แล้วก็เรียกว่า ที สิบ เท่านั้นนะครับ ที สิบ เท่านั้นนะ หมึกพวกนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่หมึก ball pen ตัวเนี้ยครับ เอ็ม สิบหก กับ เอ็ม หกสิบสาม เนี่ย ตัวนี้ ball pen ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมึกลูกลื่น ตัวนี้เป็นหมึกซึมนะ ใช้งานไม่ได้นะครับ อ่า คุณต้องซื้อแบบนี้เท่านั้นนะ แต่มันมีอีก trick อีกวิธีหนึ่งนี่ คุณก็หาหมึกปาร์เกอร์นี่ แล้วก็เข็มฉีดยา syringe ถามว่าใช้งานได้หรือเปล่า ผมก็ตอบว่าใช้งานได้ทันทีเลยครับ มาดูอะไร นี่วิธีสืบคุณก็เปิดแล้วสูบหมึกเข้าไป อ่า แล้วเวลาใช้งานนะไอ้ตัวนี้มันยังไม่เปิดนะ ถ้าเปิดปอกเสร็จแล้วนะ ตัวนี้มันจะโบไป โบไปเป็นยังไง อืม เดี๋ยวผมหยิบอีกตัวให้ดูดีกว่า ตัวมาแล้วเป็นตัวรุ่นที่เราใช้งานประจำแล้วก็เลเซอร์ด้วยชัดเจนเลยเห็นไหม นี่ตัวนี้เป็นหัว Special Edition นะ เป็นหัวที่แพงกว่าปกตินะ เป็นหัว อี แอล นะ ผมจำหัวนี้ไม่ผิด เพราะตัวนี้ใช้งานประจำนะ วิธีการเติมก็เหมือนกันแหละ นี่เห็นไหม บอกว่าเวลามันล็อกหัวจะเป็นนี้ ผมบอกก่อนนะว่าต้องยกขึ้นมาข้างบนนะ งั้นหมึกหกหมึกหกหมึกหก นี่ที่ผมบอกคืออะไร คุณก็เติมก็ดูดเข้ามานี่ แล้วคุณก็กดนี่ก็จิ้มเข้าไปเลยเห็นไหมมันจิ้มกันได้นี่ไงคือข้อดีของการเติมหมึกเห็นไหม เติมหมึกคุณก็พ่นเท่าไหร่คุณก็เอาตามเนี่ย แล้วประหยัดด้วยที่สำคัญคือประหยัดประหยัดตังค์เรา นี่เราก็เสียบเสร็จแล้วก็เสียบต้องยกขึ้นนะครับ ผมบอกว่ามันอาจจะมีหกมีหกมีหก แล้วก็หมุนเข้าๆเนี่ยก็สามารถเขียนได้แล้ว อ่า นี่เมื่อเทียบนะ ผมจะให้ดูว่าหมึก วันนี้เราลองมาเยอะลองพี่ Lamy มาพี่ปากกา Parker Fit Fit Edition มาด้วยนะครับปากการุ่นแพงของปากเกอร์นะครับ ตัวนี้เรามาลองปากกานี่หมึกจะเป็นนะ สังเกตว่าหมึกมันจะใกล้เคียงกับตัวนี้เพราะมันขวดเดียวกันเองไม่อยากบอกว่าสองอันนี้สามนี้ขวดเดียวกันเองนะครับ นี่คือ Lamy อ่าหัว อี แอล นะผมจำหัวตัวนี้ไม่ผิดนะเออเนี่ยหมึกจะเป็นแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้อ่ะออกไปก่อนไปเก็บ นี่เอาตัวนี้ออกไปอ่า นี่เราก็มาดูว่าเอ้ยแล้ว หัวที่เราใช้เนี่ย หัวที่เราใช้คืออะไร ด้ามปากกาเนี่ยข้อดีของ Lamy คืออะไรหนึ่งคือน้ำหนักเบาละสองคือด้ามจับกระชับมือนะเพราะว่ามันเป็นด้ามจับที่ ทรงถือว่าทรงใหญ่นะนี่ สิบจุดห้า มิลนะครับแล้วก็ด้านขวางตัวนี้ที่ยี่สิบหกนะครับแล้วเป็นปากกาที่สวยงามด้วยผมจะบอกว่าสวยงามคืออะไรนี่ ร้อยสี่สิบสามครับเข้ากระเป๋าเสื้อได้ปกติเลยครับเวลาทอนใส่กระเป๋าเสื้อจริงอยู่ที่นี้นะร้อยสามสิบเก้าเซนมิลนะคือเวลากระเป๋าเสื้อเท่านี้นะเอาเฮ้ยผมขอแม่เก็บตัวนี้ผมลืมเดี๋ยวโดนมือจิ้มโดนมือตัวเองเนี่ยอ่ะผมออกไปก่อน นะก็ผมบอกว่าสามารถใช้หมึกเติมเลยนะบางท่านถ้าต้องการประหยัดเพราะตัวนี้ก็ราคาพอสมควรหมึก T สิบ นะตัวนี้เป็นของแท้ Made in เยอรมนีเห็นไหมครับ ชัดเจนนะ Made in เบอร์เจผลิตที่ไหนผลิตที่ไฮเดนเบิร์กอ่ะไฮเดนเบิร์กคือเมืองอะไรเมือง printing ระดับโลกนะครับเนี่ยเห็นไหมกล่องก็เป็นไฮเดนเบิร์กเหมือนกันเห็นไหมครับโรงงานอยู่ที่นี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว Made in เยอรมนีชัดเจนนะครับอยู่ข้างมิวนิกครับลองไปดูได้นะครับเมืองนี้สวยงามเป็นเมืองร่มรื่นมากๆเลยผมเคยไปเที่ยวเรียบร้อยเคยไปอยู่แล้วครับนะเราก็นี่ปากกาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่คือแล้วที่สำคัญนะเวลาคุณซื้อ Lamy นะครับขอแนะนำอย่าลืมนะ warranty card สำคัญมากเพราะประกันสองปีสองปีนี่ มีชัดเจนนะแล้วก็มีผู้ขายวันที่ผลิตรุ่นอะไรชัดเจนแล้วตาปั๊มนี่สำคัญมากว่าจากใครนะเพราะเขาจะ verify ที่นี่นะเออเนี่ยเราก็จะมีให้ชัดเจนให้กับลูกค้านะครับก็ตรงนี้บางท่านก็ผู้ความสะดวกก็ผมก็ไม่ไม่รีมากเพราะหมึกราคาก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับหมึก T สิบ ก็ราคาไม่แรงมากก็สามารถพกได้ติดตัวแล้วที่สำคัญมือคุณไม่เปื้อนเวลาคุณเปลี่ยนอ่ามันเป็นข้อดีแต่ว่าตัวนี้คือ ประหยัดตังค์ถ้าสมมติใช้เยอะๆประหยัดผมก็จะแนะนำแบบนี้อย่างตัวนี้เป็นของลูกสาวใช้แบบนี้ก็โอ้ยประหยัดมากใช้จนสมบูรณ์สมบัติเลยอะนะถามว่าเป็นยังไงก็ทั้งใช้ทั้งปักก้งปักเกอร์อะไรเราก็จะเน้นสีน้ำเงินเป็นหลักเพราะสีประจำตัวเรานะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกา Lamy ปากกาคอสปากกามองบังครับเนี่ยแล้วก็ปากกาปาร์เกอร์เพราะเราอยู่วงการมาสิบเก้าปีเต็มๆแล้วนะแล้วก็มีคำถามอะไรเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ถ้าผมหาได้ผมจะรู้ผมก็จะตอบให้นะครับถ้าไม่ได้คำถามบางคำถามนี้ผมไม่ได้ผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับคราวนี้แล้วก็อย่าลืมปากการอดดีสองกดนะครับรอดทิ้งรอดทิ้งนี่เป็นของหายากมากตอนนี้เรามีซีรีส์ แปดร้อยอยู่แปดร้อยพัทเป็นของหายากนะครับแปดร้อยพัทหรือไม่ก็ซีรีส์พวกซีรีส์หกร้อยแบบเนี้ยของหายากมากเลยจะหมดมือเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทางนี้ เริ่มของหานะครับเพราะว่า Made in Japan แท้นะครับอ่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ